สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง เสขิยวัตร หมวดสารูป ตอนที่ 1
สวัสดีครับธรรมทายาททุกท่าน วันนี้เรามาถึงเสขิยวัตร หมวดสารูปนะครับ หมวดสารูปนี้จะครอบคลุมตั้งแต่เรื่องของการ แต่งกายของพระภิกษุนะครับ มารยาทบุคลิกภาพ เวลาเข้าไปสู่ที่ประชุมชนหรือว่าบ้านญาติโยมนะครับ เรื่องของผ้าไตรจีวรเนี่ยนะครับ มีที่มาว่าในครั้งพุทธกาลเมื่อ เริ่มการเผยแผ่พระพุทธศาสนาใหม่ๆนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรง ตรัสกับพระอานนท์ ให้ดูคันนา รูปทรงของผืนนาที่มีคันนาของชาวอินเดียนะครับ เวลาเขาทำนากัน แล้วให้เอา รูป ทรงของผืนนาคันนั้นนะครับ มาออกแบบเป็นรูปทรงของจีวรนะครับ เดี๋ยวว่างๆพวกเราธรรมญาติ ลองคลี่จีวรดูก็จะเห็นนะครับว่ามีรูปทรงคล้ายๆกับคันนา นะครับ ก็เป็นที่มาว่าจีวรนี้ เป็นการดีไซน์ออกแบบโดยพระอานนท์ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ concept หรือให้แนวทางไว้ว่าให้ออกแบบ จากคันนา ของชาวนานะครับ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่า ในอินเดียโบราณนั้น ผ้าผืนเดียวที่ไม่มีรอยต่อครับ เป็นการแสดงถึงวรรณะ ของคนสวมใส่ครับ ผ้าที่มีรอยต่อมาก แสดงว่าเป็นผ้าที่ไม่ดีครับ ไม่ใช่ผ้าผืนเดียวเป็นการเก็บเศษผ้ามาต่อกันครับ เพราะนั้น โจรไม่ค่อยสนใจแล้วครับขโมยไม่ค่อยสนใจ เพราะว่าราคามันไม่มีครับเป็นการเก็บเศษผ้ามาต่อกัน ซึ่งในครั้งพุทธกาลนั้น เศษผ้าเหล่านี้ก็ได้มาจาก ผ้าที่ห่อศพครับ ต้องไปบังสุกุลไปดึงเอามาครับ เสร็จแล้วก็มา ตัดให้ได้ขนาด เอามาเย็บต่อ พอได้ทั้งผืนแล้วก็เอาไปย้อมครับ ก็ การแสวงหาผ้า ในอดีตนั้นเทคโนโลยีการผลิตผ้าการทอผ้า ไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันหายากมากครับ ผ้าไตรจีวรนี้นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ ศัพท์คำนี้มีเฉพาะ ในพระไตรปิฎกคัมภีร์อื่นไม่มีหรอกครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าพระพุทธศาสนาไม่บังเกิดขึ้น จะไม่มีคำว่าผ้าไตรจีวร อยู่ในโลกนี้ครับ เพราะฉะนั้นผ้าไตรจีวร ที่เรียกว่าธงชัยของพระอรหันต์นั้น จะเกิดขึ้นได้องค์ประกอบอย่างแรกนะครับ ต้องมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ครับ ซึ่งเราก็ทราบว่ากว่าจะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตรัสรู้แต่ละพระองค์นะครับ ต้องสร้างบารมีอย่างน้อย ยี่สิบ อสงไขยกับเศษแสนมหากัปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วในกัปหนึ่งมีพระพุทธเจ้าได้ก็ไม่เกินห้าพระองค์ คำว่าในกัปหนึ่งก็หมายความว่า โลกเกิดขึ้น ตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปนะครับ คือช่วงเวลาหนึ่งกัปนะครับ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ได้ก็ไม่เกินห้าพระองค์ ซึ่งกัปที่เราอยู่นี้เป็นกัปที่เจริญที่สุด มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ถึงห้าพระองค์ องค์ที่ผ่านไปเมื่อครั้ง องค์ที่เพิ่งเสด็จดับขันธปรินิพพานไปเมื่อ สองพัน กว่าปีนี้เป็นองค์ที่สี่ พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนองค์ที่ห้าก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น คำว่าผ้าไตรจีวรก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แม้นมีพระองค์เกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีพระพุทธสาวก สืบทอดคำสอน สืบทอด ธรรมเนียมปฏิบัติ การบรรพชาอุปสมบทต่อมาเรื่อยๆนะครับ จึงมีผ้าไตรจีวรอันนี้เป็นองค์ประกอบประการที่สองนะครับ ประการที่สามกุลบุตรผู้มีศรัทธาครับ ต้องออกบวชครับ ซึ่งมีคุณสมบัติครบตามพระธรรมวินัยนะครับตั้งแต่เพศ วัยอายุ นะครับ สุขภาพ ความทรงจำนะครับ เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา จึงสามารถได้ครองพระไตรจีวรนี้แล้วนะครับ แล้วเมื่อถึงที่สุดแล้วนะครับ สรรพชีวิตทั้งหลายนั้น วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารนับภพนับชาติไม่ถ้วนครับ จะหลุดออกจากภพสามนี้ไปได้หลุดออกจากวัฏสงสารนี้ไปได้ ผู้ที่หลุดไปนั้นต้องสวมพระไตรจีวรครับ ชีวิตฆราวาสหลุดออกไปยากมากครับ ในครั้งพุทธกาล มีฆราวาสบางคนครับ ได้ฟังธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ ต้องรีบไปแสวงหาผ้าไตรจีวรมา เข้าสู่การบรรพชาอุปสมบทนะครับ เพราะ การแต่งกายแบบฆราวาสไม่สามารถรองรับอรหัตผล ที่มีอยู่ภายในได้ครับ ต้องเป็นเพศนักบวชเท่านั้นครับ นะครับในครั้งพุทธกาลก็มีอยู่บ้างเหมือนกันครับ และก็ปรากฏว่ามีอยู่ท่านหนึ่งครับ ท่านได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าบารมีเต็มเปี่ยมนั้นนะครับ บรรลุธรรมขณะที่ อยู่กลางถนนพระพุทธเจ้ากำลังบิณฑบาตอยู่หรอครับ ไปแสวงหาผ้าไตรจีวรแต่ในอดีตนั้นไม่มีบุญในการถวายผ้าไตรจีวรครับ เผอิญไปเจอคู่เวรคู่กรรมเก่าไว้ครับ เป็นโคครับวิ่งมาขวิดตาย นะครับได้บรรลุอรหัตผลตอนเป็นฆราวาสครับ แต่ว่าไม่ได้จีวรสวมใส่ ปรินิพพานซะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น เนื่องจากต้องอาศัยผ้าไตรจีวรนะครับ รองรับการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร จึงมีชื่อเรียกผ้าไตรว่า ธงชัยของพระอรหันต์ครับ เรามาเข้าเนื้อหาของ เรื่องของผ้าไตรจีวรนะครับ โดยเฉพาะหมวดสารูป แต่ก่อนเข้าสู่ข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราฟัง เพลงผ้าชุดสุดท้ายนิดหนึ่งครับ
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใด ใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามจริงดังทองห่อหุ้ม กายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสัมสาร
ปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อกองดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม
งามจริงดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภายในสังสาร
ผ้าปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการ เป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์ ผู้ทรงประทานคือองค์พระชินวร ผ้าบังสุกุลจีวร ธงชัยพระอรหันต์ พระอานนท์ ออกแบบผ้าอัศจรรย์ มนุษย์เทวัน กราบไหว้ บูชา
จงถนอมรักผ้าผืนนี้ให้ดี เป็นเกียรติยศศักดิ์ศรี แห่งนักรบกล้า
ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อกองดินฟ้า อาชาใน แห่งกองทัพธรรม ให้ผ้าผืนนี้ ห่มกายตราบสิ้นชีวา ชื่อก้องดินฟ้า อาชาในแห่งกองทัพธรรม